จ๊ะ
อันนี้มาจากอุบลนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ก่อนนะเนาะ
ให้ร่ำให้รวยคนหนึ่ง
เดี๋ยวสรุปให้อัน
ผู้ประสบภัย
ให้อะไรก่อนส่งผู้ประสบภัยเมื่อบาน
ส่งผู้แบบส่งผู้อพยพ
ตรงนี้
ส่งผู้อพยพกลับบ้าน
ไปกลับบ้านเด้อบาทนี่ผู้
กลับบ้านเด้อบานนี่เด้อ
จ้า thank you มีความสุขกันทุกคน
กลับอุบลระบาดนี่
เออ
จ้า
ถ้ามันยิ่งกันอีกค่อยมาใหม่
ตัวนี้คนนำเย็น
ถ้ามันยิ่งไปอีกไปอพยพไปโคราชนะบัดนี้ได้ปะ
โอ้ นี่หลอดว่าพึ่งเย็นจาก
เออเนาะ
อันอุบล
จากอุบล
จากอุบลไปนครพนม
ไปมุกดาหาร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ
เออ
ครับ
ไปสกลนคร
บ่ ยังกว่า
โอ้ยไปบนเป็นพรม
สกลก็ไปทัวร์ไม่ติด
เหี่ยว
เรือคนไปเลยกับใจยพูดขอให้แม่ไป
เอาไป เนาะ
เที่ยงเที่ยงนี่อย่างเที่ยงบ๊ายบายเขียนก่อนจะตามก่อนนี่แล้วก่อน
ไปไป เออก็ดีนะเขาส่งเขาส่ง
เนี่ยไม่ได้
ช่วงนั้นเนาะ
โควิด มันโควิด มันไปแล้วมันโควิด
ใจอยู่
มันไปแล้วเขาก็ปิดเลย
ครับ เออ
มันก็มาบ่ได้บาดมันเลยจำเป็น
นี่แห้งห้องนี่แห้ง
อยู่ในร้าน
ตรง ตรงเงินอยู่ถูก
เออ
ที่
มันมาบ่ได้
ข้างหน้า เราไปนะ
รีบเข้ามาเขาไปในรถ
โอ้สี่มื้อแล้วไปเมื่อแล้ว
เราไม่ได้เปิดรถสตาร์ทรถไป
ไปไป ข่อยก็คิด ฮอด
พี่ยายสวัสดีสวัสดี
ยายโสแหม เจะเว้าถึงยายโสให้ข่อยนะเราถามหาข่อยจักเทียบ่
มาถามหาเลยเราไปดีมิสุด
แล้วไปอยู่ดีมีสุขแล้ว
เออ
โอ้ยบัดข่อยแหม
สวัสดีค่ะ
เว้าถึงกับบ่เศร้าสวัสดีจ้า
โอ้เดี๋ยวเงินทองกับบ่มีให้หลาน
โอ้ย
แค่โซเน่นไปก่อน
เออ
เออ
พี่ยาย
ไปก่อนนะเจมี่นะสวัสดีค่ะ พี่ยายสวัสดี
โอ้ย
ให้ร่ำให้รวยจ้าทั้ง
ครับ
โสหมอกันเนาะ
น้องสองน้อง
โสหมอกันจังไหนจังเดี๋ยวมาพอกัน
เนาะดีค่ะเอาสตาร์ทรถให้หลานมันห่อนโอ้ยมันตัวปาก
ตะกี้ก็บ่บอกไปสตาร์ท
เออ
ตกตาไม่นอนตก.